สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ที่ วัดอรุณราชวรารามนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับติงตังนะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชม พระปรางค์นะครับอันสวยงามนะครับที่วัดอรุณนะครับที่มีความยิ่งใหญ่อลังการนะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวนะครับมากมายทั้งคนไทยคนต่างชาตินะครับนิยมแต่งชุดไทยนะครับมาถ่ายรูปที่นี่นะครับไปดูว่าเพราะอะไรกันนะครับทำไมเขาถึงนิยมแต่งชุดไทยมาถ่ายรูปที่พระปรางค์วัดอรุณกันนะครับ พอผ่านประตูเข้ามานะครับก็จะรู้ว่านะครับว่าทำไม นะครับนักท่องเที่ยวนะครับ เป็นคนไทยคนต่างชาตินะครับนิยมแต่งชุดไทยนะครับมาถ่ายรูปที่นี่นะครับก็เพราะว่าพระปรางค์นะครับวัดอรุณมีความสวยงามนะครับ มีความเก่าแก่มีความยิ่งใหญ่มีความอลังการมากเลยนะครับ
Vui lòng mang túi của bạn trước mặt, đóng dây kéo và đóng túi đúng cách. Vui lòng không ngồi, đứng.
ซึ่งพระปรางค์ที่เราเห็นตอนนี้นะครับก็จะเป็นการบูรณะใหม่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสีสันก็จะดูสดนะครับดูสดใสนะครับดูสวยนะครับจะไม่เหมือนเมื่อครั้งก่อนนู้นนะครับที่สมัย หลายๆปีก่อนนั้นนะครับจะเป็นคราบสี ตะไคร่น้ำนะครับสีดำสีเขียวมั่งนะครับแล้วก็ออกเป็น เก่าๆนะครับอย่างที่เราเคยเห็นกันนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับ เขาก็มีการบูรณะนะครับปรับปรุงใหม่นะครับทำให้สวยขึ้นนะครับทำให้เวลาถ่ายรูปนะครับก็จะเหมือนว่าเหมือนพระปรางค์แห่งนี้นะครับ สร้างใหม่ <chuckles> จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเป็นการบูรณะใหม่นั่นเองนะครับแต่ยังคงความสวย ความ ประติมากรรมอะไรต่างๆก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับจะเป็นกระเบื้องนะครับที่ เอามาแปะมาติดนะครับกระเบื้องลวดลายต่างๆสีสันต่างๆนะครับ ก็คงความสวยงามมากยิ่งๆขึ้นไปนะครับ เราจะไปเดินชมบรรยากาศนะครับรอบๆนะครับติงตังก็จะถ่าย คลิปนะครับให้ดูว่ามุมนี้มุมนี้มุมนี้สวยต่างกันยังไงแล้วก็ นักท่องเที่ยวนะครับมีเยอะขนาดไหนนะครับอันนี้เป็นวันธรรมดานะครับก็ยังมีเยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็เป็นตอนบ่ายด้วยซึ่งเขาก็บอกว่า ตอนบ่ายนะครับจะเป็นเวลาที่ถ่ายรูปสวยนะครับของวัดอรุณนะครับ เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวก็จะเยอะหน่อยนะครับมีการแต่งชุดไทยมีการ ขึ้นปีนขึ้นปีนลงแถวๆ บันไดนะครับเยอะนะครับทั้งคนไทยและก็คนต่างชาตินะครับ
คนธรรพ์มียักษ์มีพญาหงส์มีพญานาคอยู่รายล้อมก็เปรียบเสมือนว่าก็เป็นภูเขาจักรวาลเป็นที่สถิตของพระอินทร์ทรงช้างสามเศียร เป็นเพราะว่า สมัยอดีตนั้นคนไทยเรา มีคตินิยมเกี่ยวกับ นับถือพระอินทร์มาก่อนก็เลยมีรูปของอินทร์ทรงช้างสามเศียรนั่นเองก็ตั้งอยู่กับพระมหากษัตริย์ที่เราเคารพนับถือกันมาถือโอกาสทำบุญคุณโยมนะถวายสังฆทานแล้วก็ รับปฏิทินเป็นของขวัญจากทางวัดแล้วก็รับปฏิทินเป็นของขวัญปีใหม่ ญาติโยมจะไปห้อยที่ร้านที่บ้านหรือว่าเอาไปประดับตามอาคารบ้านเรือนได้เลยได้ดูวันไหนตรงกับวันหยุดราชการวันพระวันศีลน้อยศีลใหญ่6 ค่ำ 15 ค่ำวันปีใหม่วันเด็กแห่งชาติตรงกับวันไหนปีไหนก็ดูที่ปฏิทินได้ในปฏิทินนี้ก็จะเขียนประวัติวัดอรุณไปด้วยความเป็นมาของวัดอรุณก็อยู่ในปฏิทิน มีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษให้ญาติโยม ได้ เป็นของขวัญปีใหม่บรรณาการแก่ญาติโยมเป็นของที่ระลึกของขวัญปีใหม่ ดังนั้นก็ญาติโยมติดต่อสอบถามกันได้สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ทางวัดได้ตระเตรียมสถานที่คุณโยมวันที่ 30 วันพรุ่งนี้ เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปอยู่ยาวจนถึงเที่ยงคืนเลยคุณโยมโยมไม่ต้องห่วงนะมาที่วัดเรามีน้ำดื่มแจก ร่วมทำบุญกับทางวัดตลอดจนถึงจากญาติโยมท่านไหนจะบูชาเตารูปหล่อพระเทพเจ้าตากสิน มีรูปหล่อแบบห้อยคอแบบห้อยรถ ตลอดจนถึงตั้งโต๊ะก็มีให้บูชา ที่กองอำนวยการด้านหน้าโบสถ์น้อย ญาติโยมถามว่าโบสถ์น้อยอยู่ตรงไหนครับอยู่ด้านหน้าพระปรางทางทิศตะวันออกคุณโยม จรดจากแม่น้ำเจ้าพระยา ก็เจริญเจริญพรญาติโยมอยากจะสักการะขอพรหลวงพระพุทธรูปก็เข้ามาทำบุญที่โบสถ์น้อยหน้าองค์พระ
Yeah, okay. Ah, okay. Okay, yeah. Okay, yeah. Okay, come on, okay. 1, 2, 3. Okay, this one, 1, 2, 3. You look there here. Okay, yeah. 1, 2, 3.
Mi muovo perché la gente c'è, arriva.
那么好拍的呢？在哪里呢？
แปลงอยู่ร่ำไปเวียนว่ายเวียนเกิดเกิดแก่เจ็บตายอยู่ร่ำไปเพราะฉะนั้นจะมีอะไรจะเป็นเครื่องไล่เบียดเบียน อานิสงส์ของการแผ่เมตตาว่าไงคุณโยมถ้าเราแผ่เมตตาบ่อยๆใช่ไหมอาชีพที่เขาห้ามมีอะไรบ้างค้ามนุษย์ค้าอาวุธค้ายาเสพติดอย่างนี้อันนี้ห้ามทำอาชีพพวกนี้ห้ามทำเด็ดขาด เช่นค้ายาใช่ไหมอาชีพที่เขาห้ามมีอะไรบ้างค้ามนุษย์ค้าอาวุธค้ายาเสพติดอย่างนี้อันนี้ห้ามทำอาชีพพวกนี้ห้ามทำเด็ดขาด เช่นค้ายาค้าขายยาพิษอย่างนี้ห้ามทำค้าขายอาวุธค้าขายของมึนเมาค้าขายสุราเมรัยอันนี้ห้ามทำทำแล้วถึงรวยแต่ไม่เจริญนะอาชีพพวกนี้รวยแต่ไม่เจริญนะเพราะนั้นเราต้องรัตนาภรณ์หลวงพ่อเจ้าคณะแขวงวัดอรุณเมตตาให้จัดทำปฏิทินมาแจก ก็ให้เข้ามามีอย่างเข้ามาเจริญพรคุณญาติคุณโยม มาร่วม กันสมทบทุนจัดพิมพ์ปฏิทินตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาหรือญาติโยมท่านใด จะร่วมบูชาเป็น สังฆทานก็ได้ที่เต็นท์ประชาสัมพันธ์กองบุญกองกุศลนี้เลย ส่วนปฏิทินนั้นญาติโยมจะมาขอรับฟรีก็ได้ หรือจะมีน้ำใจนำปัจจัยใส่ตู้สมทบทุน ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาก็ได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของอาตมาภาพนี่ก็ได้ปฏิสันถานญาติโยมมาพอสมควรแล้วก็จะได้